เรียบร้อย เรียบร้อย ขึ้นมา นี่ครับ โดน น่าจะไอโดครับผม เรียบร้อยนี่ไงโดน ตัวแรกนี่ไม่ยอมกัดครับผมตีไปอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยเลยเนี่ยเต็มปาก พุ่งมาจากป่าบัวนี่ฮะ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ โหเรียบร้อยครับลงคอไปเลย จะปลดได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย ขึ้นมา ขึ้นมา กัดเฉยครับผม ใสสวยเลย เต็มปากเลยครับผมนี่ฮะ ช่อนลำน้ำยามครับผม ใสดีเลย พอดียืนอยู่ข้างบนนี่เห็นตัวครับผม เห็นตัวลอยอยู่หลายตัวเลยฮะ ตัวแรกนี่ไม่ยอมกัดครับผมตีไปอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยเลยเนี่ยเต็มปาก สุดยอดครับผมขาวจั๊วะ เดี๋ยวลุยต่อ นี่ครับ โดน น่าจะไอโดครับผม ไม่ใช่ ช่อนครับผม ช่อนไซส์สวยเลยโอ้โหมิดคอเลย พุ่งมาจากป่าบัวนี่ฮะ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับลงคอไปเลย จะปลดได้ไหมเนี่ยนี่ฮะกัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม <laughs> ตัวหมานเลยตัวนี้ สุดยอดครับผม เรียบร้อยนี่ไงโดน 2-3 ไม้เองครับผม พุ่งมากัดเลย ช่อนไซส์ใช้ได้เลยผมนะฮะ กัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผมลมแรงมากครับผม ปลาก็กัดยากฮะเนี่ย ไอปลากัดไม่ยากครับผมแต่กัดไม่ค่อยโดนนะผมเนี่ยตัวแรกมาละ ลุยกันต่อฮะ ตัวที่สองครับผม ปลาช่อนไซส์เท่าเดิมเลย นะฮะ กัดเป็นกบกระโดดบังแดบครับผมเนี่ย เรียบร้อยครับผม สุดยอดครับ